อะไรนะทำอะไรฝนตกอะไรนะ
ฝนตกเปาะแปะมีแพะเดินมา
ตกเปาะแปะ มีแพะเดินมาแต่ใจจริงนะ
หัวใจดีนะนะ น้ำมาจากไหนมาซ้ายมาขวา
โอ้ใช่ ฮะไม่เห็นเป็นอะไร
ไม่เห็นมีอะไรนะ
ฮะ
นี่น้ำอะไรตกลงมาเปาะแปะ
เดี๋ยว อ๋อ ฝนค่ะ เอาอีกเบาๆสิ
วันนี้ใส่ชุดแจ็คแป๊บโค
แจ็คแป๊บอะไรแจ็คแมคโคร
ใช่ดู
ไม่รู้จัก
อ๋อแต่แจ็คแป๊บโคที่เขาแจกเสื้อไง
อันนี้เราซื้อหรือเขาแจก
ซื้อไม่ได้ซื้อ เขาไม่ได้แจกด้วย
เอาแล้วมันมาได้ไง
หนูเอามาจากบ้านย่า
อ๋อ ย่าซื้อให้
ย่าไม่ได้ซื้อให้แต่มันอยู่ร้านย่ามาขายเตอเลยหนูอยากได้ใช่ไหมเพราะว่าหนูไม่มีเตอเลย
ก็เลยขอย่า
ย่า
ย่าก็เลยเอาให้
ไปซื้อของใช่ไหมพอกลับมาจะได้จ่ายตังค์
อืม อ๋อ เออนั่นแหละก็ย่าซื้อให้ไง อ๋อครูมุกจะไปละ
นะ
อยู่ข้างหลัง
แม่มุก
เขาไม่ได้ยิน
กดกระจก
เอาลงสิ
แม่มุก
โอ้ยใจสิขาด
แม่มุก แม่มุก
โอ้ยป่านสิบ่ได้พ้อกัน ลายเอ้า
แม่มุก แม่มุก
เราจะเรียกทำไมแม่มุกจะกลับบ้าน
แม่มุก
อ๋อไป
แม่มุก
โอ้ฝนอีกแล้วเหรอ ไปแล้วพรุ่งนี้ก็เจอกัน
แม่มุก
นั่งลงนั่งลงเอากระจกขึ้นแล้ว
อย่าเอามือ
เอาขึ้นสิ ไม่ เออ
บ๊ายบา
ใจสิขาด
ย
เฮ้ย ปานว่าสิ นั่นโพดโพ เอาขึ้นดิ
แม่มุกเอากระเป๋าไปด้วยเหรอ
ปาน เอา ก็เอากระเป๋าไปด้วยสิก็เอากระเป๋ามา พรุ่งนี้ครูมีประชุมนะ
มีประชุมเหรอ
ใช่ต้องไปส่งไฟไฟก่อน แล้วก็รีบกลับมาประชุม
รีบไปส่งในไฟพรุ่งนี้เลยนะ
ใช่ แล้วก็ครูต้องรีบกลับมาก่อนบ่าย 3
ไฟตาเปิดแล้วน่ะ
มันมืดแล้วฝนมันตกมันก็มืด นั่งดีๆนั่งดีๆโอ้ยตาย โอ้ย โอ้ยหลุดเดียวอีกละ
เสื้ออาแจ็ค เสื้ออาแจ็ค
เอ
เสื้อ
อเว้ย เฮ้ย
อย่า
แจ็คทำไมมันหน้าใหญ่ยังเลย
หน้าไม่เหมือนคนเลย
มันเป็นหน้าไม่เหมือนคนเป็นยังไง
เดี๋ยวมาจับนะ
รถมันเยอะนั่งดีๆไม่เอารถเยอะ นั่งดีๆนั่งดีๆมองไม่เห็นเอ้าเห็นแล้ว
วันนี้น้องขนุนไม่มาโรงเรียนเหรอ
ไม่น้องไม่มาเอาไม่สบายมั้ง โอ้
ครูไม่ได้เห็นน้องถนนเหรอ
ไม่ครูไม่เห็นครูไม่รู้ว่าน้องขนุนมาไม่มา
เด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  ฮาเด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 
แต่วันนี้ครูแม่บุ๋มมาแล้วใช่ไหม
เด เด ฮะ
ครูแม่บุ๋มหายแล้ว
แม่ผมไปไหนอ่ะ
แม่บุ๋มไปผ่าตัดไส้ติ่ง
ฮะ
แม่บุ๋มไปผ่าตัดไส้ติ่ง
แล้วสีอะไรอ่ะ
เอา ไส้ติ่งเหรอ ไม่รู้แหละ
สีแดงหรือว่าสีดำนะ
โอ้ถ่ายแล้วถ่ายไฟทำไมมันรถเยอะจัง ไม่ได้ไปตอนไหนเนี่ย
จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
เยอะมาก
รอไปจนมืดนู่น รอจนมืดนู่น
อืมใช่รอจนมืดไฟก็เปิดแล้ว
ไม่รู้ว่าจะไปยังไง
โอ้ย ใจจะขาดกับรถ ไม่ หมดสักทีนั่งลงดีๆกูมองไม่เห็น
หนูมองด้วย
มูนอย่าบังนั่งลง
มองด้วยไม่ได้เหรอ
มองไม่ได้กูมองไม่เห็นข้างซ้าย
หนูต้องมองช่วยครูต้องไปมองทางนู้น
ไม่ได้ เผื่อเดี๋ยวมันพลาดมามันจะยุ่ง โอ้โห ไม่หมดสักที อืม
จะได้กลับตอนไหนอ่ะ จะได้กลับตอนไหน
ได้กลับแล้วได้กลับแล้วได้กลับแล้วโอเค
ไปก่อนนะจ๊ะ
ได้กลับแล้ว สักที
นึกว่าจะได้นอนอยู่บนรถซะแล้ว
ไม่ได้นอนหรอกมันนานเฉย อืม เอาพรุ่งนี้วันพระนี่นา
ฮะ
พรุ่งนี้วันพระเขามาขายดอกไม้
เดี๋ยวหนูต้องไปบอกยาย
อืม
พรุ่งนี้วันพระแต่หนูจะไปบอกยาย
พระนั่งดีๆสิมองไม่
แต่หนูจะไปบอกตาทวดกับยายทวด
อ่ะขยับเข้ามา เออ
หนูจะบอกตาทวดแค่คนเดียว
มัน มองไม่เห็นเธอ ไปซ้าย มองไม่เห็น นะ
เขาเปิดต